ไอเดียธุรกิจต้องคุยกับยายไหมนะฮะ
ใช่
โอ้ย
สวัสดี
แล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ อย่างที่พี่เป้ได้เกริ่นไว้ว่าจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงคนที่ทำแบบธุรกิจโรงแรมหรือว่าพวกโฮสเทลอ่ะ
ยังไงยังไง
อืม
ครับ
และยิ่งอยู่ในย่านเอกมัยสุขุมวิทอ่ะโอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โฮ
มันต้องปังรายได้มันต้องบูมแล้วนะ
ใช่
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่แบบเราคาดคิดเอาไว้ยิ่งโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจท่านนี้ที่วันนี้ไหมเชิญมาเป็นแขกนะคะ
ครับ
คือเขาเรียกว่าล้มแบบไม่เป็นท่าเลยใครจะไปคิดอ่ะทีนี้ขนาดธุรกิจมันใหญ่ขนาดไหนและอะไรที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะคะพบกับแขกรับเชิญของไหมเลยดีกว่าค่ะคุณนริชานันท์มณีรัศยาธรนะคะหรือว่าคุณเอมี่นั่นเองค่
อืม
เชิญเลยคร
ะ
สวัสดี
สวั
ับ
ครับ
สดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะคร
คุณเอมี่ อัา
บ
อดีตเจ้าของโฮสเทลนะคะคุณหา
มาทำโฮสเทลที่เอกมัยเลย
ใช่ค่ะเส้นสุขุมวิทเอกมัยใช่ไหมคะ
โอ้นานยังครับเนี่ยที่บอกว่าทำธุรกิจนี้
อืม
ประมาณ6-7 ปีที่แล้วค่ะ
6-7 ปีที่แล้ว
แล้วขนาดมันโฮสเทลที่ว่านี้มันกี่ห้องได้อะคะ
อืม
โฮสเทลนะคะที่ทำตอนประมาณ20กว่าห้องค่ะเป็นโฮสเทลไม่ใหญ่
อืมกลุ่ม
ส่วนใหญ่ก็
เยอะเยอะ
ประมาณ 20
ให้นักท่อง
นะ
กว่าห้อง
ให้นักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะให้นักท่องเที่ยวเพราะว่าตอนนั้นคือที่เราเปิดตรงนั้นนะคะอยู่
ใช่ไหมครับ
อืม
ระหว่างอยู่ตรงสุขุมวิท65
อืม
อืม
ใจกลางย่านใจกลางนักท่องเที่ยวเลย
อ๋อ
ค่ะอันนี้ที่โฮสเทลมัน
ครับใช่
แบบเขาเรียกว่าอะไรประสบปัญหาอะไรเงี้ยค่ะคุณเอมี่มันก่อนโควิดไหมหรือว่ายังไง
อืม
ก่อนโควิดค่ะที่จริงก่อนโควิดนะคะแต่ตอนนั้นที่เราเปิดมานะคะที่เราเปิดโฮสเทลมา
ค่ะ
น่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นคือเรามีทุนอยาก
อืม
เออ
รวยต้องทำธุรกิจ
อืม อืม
ครับ
เขาบอกว่าจะเป็นเสือนอนกินอะไรอย่างงี้เปล่า
พอ <laughs> ใช่ใช่ คือได้ยินแบบนั้นเลยนะคะพอเราเก็บเงินได้เราก็รีบหาเงินเอาเงินมาลงทุนแล้วเปิดตรงย่านตรงนั้นเลยเพราะว่าตรง
อืม
โอ้โฮ
นั้นน่ะเป็นย่านที่นักท่องเที่ยวเยอะ
อ
ครับ
เราก็เลยตัดสิน
า
อืม
ใจมาเปิดโฮสเทลตรงนั้น
ค่ะ
อา
ค่ะ
อืมมีที่อยู่แล้วครับหรือว่ามีอาคารเก่าแล้วเราไปเซ้งเราไปเช่าหรือยังไงอะครับ
นี่ไง ใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือเราไปเซ้งค่ะเราไปเซ้งที่ตรงนั้นซึ่งตรงนั้นเขาเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์เหมือนคอนโด
อืม
อ๋อ
แล้วมีคนทำอยู่แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยไปเซ้ง
ครับ อ๋อ
อืม
แล้ว
เออ
จากดูที่รายรับรายจ่ายแล้วมันดูโอเค
โอเค
เออ
เราก็เลยตัดสินใจเอาเงินเก็บทั้งชีวิตที่เราเก็บมาเอาไปลงทุนตรงนั้นค่ะ
อืมเพราะว่าเป็นย่านทำเลทองของการทำ
ค่ะ
อืม
ธุรกิจเลยอะย่านทองหล่อเอกมัยอะเนาะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมเออ
คือเจ้าของเดิมเขาก็ทำธุรกิจแนวนี้อยู่แล้วให้นักท่องเที่ยวมาเช่ามาพัก
ใช่ค่ะใช่ๆๆคนที่มาทำก่อนหน้านั้นคือเจ้าของอะเขาเป็นเจ้าของตึกอยู่แล้วแต่
เออ อ๋อครับ
อืม
ทีเนี้ยมันมีคนที่มาเช่า
อืม
แล้วก็มาทำเป็นโฮสเทล
อืม
อืม
แล้วเขาก็มาปล่อย
อื
เราก็เลยเห็นโอกาสเราก็เลย
ม
อืม
เฮ้ยมันน่าจะโอเคแล้วเพราะมันเป็นจุดเหมือนที่ทุกคนรู้เลยว่า
น่าจะได้อยู่
อืม
เฮ้ยมันอยู่ในย่านเอกมัยนะ
เออ
อืม
มันน่าจะ work นะมันน่าจะดีนะเพราะ
เออ
แล้วลงทุนน่าจะต้องคงต้อง
ว่านักท่องเที่ยวเยอะ
ต้องเยอะนะ
ใช้เงินเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
7 หลักค่ะ
โอ้โฮแน่นอนอยู่
เจ๊โอ้โฮ
7 หลัก7
แล้ว
หลักค่ะ
แล้วอะไร
แล้ว เออ
ทำให้มันไม่ไหวแล้ว
เออ
นะคะ
มัน
<chuckles>
ก็คือนะคะพอเขาเรียกว่าพอเราได้ทำเป็นเจ้าของธุรกิจโอ้ตอนนั้นมีความสุขมากโอ้ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจนะฉันเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่นะแล้วมีความสุขนะคะลูกค้ามาโน่นนี่นั่นแล้วก็
ไปต่อไม่ไหวแล้ว อืม อืม
ให้คำปรึกษาเธอไปตรงนี้นะเธอไปตรงนี้นะแล้วทีนี้เขามีที่พงที่พักเขาพอเขากลับมาแล้วคำว่าขอบคุณเนี่ย
อา อืม
มันมีความสุขจังเลย
อืม
แต่พอเขาเรียกว่า เงินต้นที่เราลงเป็นล้านเนาะนะคะ
ค่ะ
อืม
7 หลักแต่เงินหมุน
อืม
เกือบครึ่งล้าน
มันหมุน
ฮะทำไมอะมันมีค่าใช้จ่ายอะไรอะคุณเอมี่
เกือบครึ่งล้านในแต่ละเดือน
นักท่องเที่ยวมันน้อยลงหรือว่ามัน
อ๋อ
อันนี้คือเป็น fixed cost ค่ะ
อ
Fixed cost เนี่ย
fixed cost
๋อ
ที่มี
คือเราต้องมีสายป่านด้วยหลังจากนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เยอะ ถูกต้องค่ะก็คือมันถ้าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะสิ่งแรกก็คือทุน
อืม อืม
อืม
ถูกไหมทุนเสร็จจะไม่พอเราต้องมีเขาเรียกประสบการณ์
อืม
อืม
สายป่าน
อืม
เรามีอะไรอีกต้องมี connection บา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 หลายๆอย่าง
ใช่ อืม
อันนี้คุณเอมี่ไม่มีเลยเหรอคะสิ่งนั้น <laughs> หรือว่ามันสะดุดไปในช่วงหนึ่ง
<laughs> คือ มันใจค่ะคือบอกว่ามันใจเฮ้ยแบบเฮ้ยเราอยากรวยอ่ะเราต้องทำอ่ะ
อา
มันใจอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ประสบมันไม่ได้ค่ะประสบการณ์มันไม่เยอะนะ
อืม
อ
คะแล้วพอทำไปืทำมาปรากฏ
ม
อา
ว่ารายได้ไม่พอรายจ่าย
อืม อานะครับ
เราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าจะยื้อธุรกิจเนาะ
อืม
ทำให้ธุรกิจไปต่อให้ได้แต่ว่าในที่สุดมันไม่ไหว
มันไม่ไหว
มันไม่ไหว
มันขาดทุน
มันขาดทุนค่ะ
ไอ้จะดูแลคนแค่ไหนก็ตามรักแค่ไหนก็ตามแต่ว่า
ค่ะ
มันกรีดเลือดทุกวันน่ะ
ใช่ค่ะ
เออๆๆเห็น
ใช่ไหม
มันกรีดเลือดทุกวันแล้วทีนี้
ภาพเลย
เออ
คือเหมือนเราทำธุรกิจแล้ว
ค่ะ
เราให้เหมือนให้ญาติพี่น้องมาทำด้วยเรารักเขา
อืม อ๋
อืม
เราก็อยากจะจ้างญาติพี่น้องด้วยแล้ว
อ
ค่ะ
มันมีหลายอย่างเนาะ
อ๋อ
อืม
มันมีหลายอย่างนะคะแล้วทีเนี้ยมันนอกจากประสบการณ์เรายังไม่สูงแล้วที่เราเข้ามาทำและเขาเรียกว่าพนักงานสตาฟที่เราจ้างมา
ครับ อืม
โอ้
ออนไลน์เขาก็ยังไม่เป็น
อืม
โฮยิบย่อยมากเลยอะปัญหาอะ
ใช่ออนไลน์ยังไม่เป็นนะคะคือไปจ้างให้คนอื่นทำแต่มันก็ยัง
ค่ะ
ไม่ถึงที่สุดแล้ว
อืม
อืม
เราอ่ะก็พยายามไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครเอ๊ะฉันจะต้องทำอะไรฉันจะต้องไปปรึกษาใครดี
ค่ะ อืม
อืม
พยายามยื้อแบบนานเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
จนในที่สุดก็
ปิดดีกว่า
<laughs> ยื้อไม่ไหวค่ะ
อ
อืม
อืม
ยื้อไม่ไหวเพืราะตอนนั้น
ม
ขอปิดปรับปรุงถาวร
ปิดแบบ
<laughs> คือคุณผู้ชมใครที่แบบทำธุรกิจอยู่แล้วก็ธุรกิจกำลังมีปัญหานะคะวันนี้ทุกอย่างมันมีทางออก
<chuckles> อืม
อืม
ถ้าเกิดเราหาทางออกไม่ถูก add ไลน์หน้าจอก่อนเลยนะคะสแกน
อา
QR code ขออภัยสแกน QR code ก่อนเลยและที่สำคัญส่งสติกเกอร์ด้วยนะคะ
อ๋อ ทักมาก่อนเลย
ส่ง
พักก่อนใช่ไหม
ทัก
สติกเกอร์
ทักก่อน
ก่อนเลย
ทักก่อน
ทักก่อน
ใช่ไหม
เลย
ทักก่อนค่ะทักก่อน
อืมสวัสดีวันเสาร์ส่งให้
ก็คืออันนี้นะครับ
พี่เอมี่ก่อนเลย
สวัสดีวันเสาร์ค่ะ
ได้นะเพราะว่า
เออ
เออ
พี่เอมี่เองนี่ก็คือหลังบ้านตอนนี้คือแน่นควบแน่นมากวัน
เออ
ใช่ค่ะ
นี้ใช่ไหมคะโอเคพอเราพับปั๊บแล้วอยู่ดีๆมาออนไลน์ได้ยังไงเพราะว่าตอนนั้น
ใช่ค่ะแน่นมาก
อืม
พนักงานก็ไม่เก่งออนไลน์ตัวเราก็ไม่ถนัดด้านนี้
ค่ะก็คือพอหลังจากที่เราพยายามยื้อเนาะพยายามยื้อธุรกิจนะคะพยายามยื้อมาโอ้โห สักพักเหมือนกันนะคะจนในที่สุดมันไปไม่ได้
อืม
มันไปไม่ได้ ตอนนั้นคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเราต้องยอม
อืม
ก็คือเดินออกจากโรงแรมแบบแม้แต่สบู่ก้อนเดียวยังไม่สามารถที่จะถือจากโรงแรมได้
อืม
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 มันแบบเงินทุกบาททุกสตางค์มันล้มไปตรงนั้นเลยค่ะ
อืม
มันล้มตรงนั้นเลย เขาเรียกว่าตอนนั้นก็คือจากคนที่มีเงินในบัญชีเข้าเป็นล้านเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะก็แทบไม่เหลือเลย
โอ้โฮ
ไปอยู่ห้องเช่าแบบ
อืม
3,500 ห้องพัดลม
อืม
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 คือ
โอ้โฮหนักเลยอะ
หนักค่ะลูกที่เขาเรียกว่าเคยเรียนนานาชาติก็ต้องไปเรียนที่บ้านนอก
หนัก
อ
ๆอา
อ๋อส่งกลับต่างจังหวัดอะค่ะ
ืม
ใช่
อืม
คือแบบหนักหนักขนาดนั้นเลยค่ะแล้วทีนี้เราก็เขาเรียกว่ามีครอบครัวเนาะ
ครับ
เรามีครอบครัวเราต้องหาทางอะเราต้องหาทางฉันจะทำอะไรช่วงนั้นก็มองหาหลายๆธุรกิจไม่ว่าจะ
อืม
ค่ะ
เป็นร้านสะดวกซื้อแฟรนไชส์ต่างๆร้านสะดวกซื้อโอ้โหลงทุนหลายล้านนะ
อืม ใช่
อืม
แฟรนไชส์ก็หลายแสน
อืม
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 แล้วทีนี้ก็ไปดูแฟรนไชส์เล็กๆประมาณ 6-7 หมื่น
อืม
เราก็ต้องไปเฝ้า
อืม
ขายไม่ได้ของก็เน่า
อืม
ตายเราจะทำอะไรดี
อืม
อืม
<laughs> จนในที่สุดเรื่องออนไลน์ใช่ไหมพี่สาวค่ะก็ไปเล่นออนไลน์ตอนนั้นอาจารย์คือเอมมี่ไม่รู้จักออนไลน์เลย
ค่ะ
อืม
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 ไม่รู้จักแม้แต่คำว่าออนไลน์คืออะไร
อ๋อเหรอเออๆ
เล่นเฟซกับไลน์ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าออนไลน์
ค่ะ
อืม
จนพี่สาวเขาเรียกว่าไปเล่น IG เนาะ IG นะคะก็ไปเจอนะคะไปเจอออนไลน์เอ้ยออนไลน์อ่ะ เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จได้มันคืออะไร
อืม
ครับ
เราก็เลยเฮ้ยเข้ามาไว้เราก็เลยเข้ามาศึกษา
อืม
นะเข้ามาศึกษาในคอร์สแล้วทีเนี้ยพอเข้ามาปุ๊บเข้ามาเพราะพี่นั่นแหละ
อืม
<laughs> เข้ามาเพราะพี่สาวแต่เข้ามาปุ๊บนี่เฮ้ยเราเป็นคนที่แบบว่า อะไรใหม่ๆเราชอบ
อ
อ
อะไรที่
ืม
ืม
มันตามเทรนด์เราชอบแต่ตอนที่ทำโรงแรมอ่ะไม่รู้จะเริ่มยังไง
อะฮะ
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงฉันต้องเรียนยังไงฉันต้องเสียเงินขนาดไหน
ค่ะ
ฉันถึงจะสามารถประสบความสำเร็จในออนไลน์ได้จนมาเจอคอร์สออนไลน์ค่ะ
อืม อ
อื
ื
มคือมันเหมือนมีคนคอยบอกเราว่าเฮ้ยคุณต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้นะอะไรอย่างงี้เราถึงจะเข้าใจในเรื่องของออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
ม
ใช่ค่ะก็คือพอมาเจอออนไลน์สิ่งที่ทำให้ประทับใจมากๆเลยก็คือ
ค่ะ
ออนไลน์ที่เราเคยได้ยินว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจที่ลงทุนต่ำแหละแต่
อืม
อา
กำไรสูง
อา
อา
นะคะและข้อเจ๋งของออนไลน์คือที่เข้ามาเรียนอ่ะ เราไม่ได้งมคนเดียว
อืม
เพราะว่าตอนทำธุรกิจ
เพื่อน <chuckles>
ตอนธุรกิจนี้หัวเดียวกระเทียมลีบเลย
เออ
ใช่
<chuckles>
คือตอนทำธุรกิจเราต้องงมคนเดียวอ่ะเราต้องไม่รู้จะ
ค่ะ เออ
อืม
หันหน้าไปทางไหนไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครแต่ออนไลน์อ่ะมีคนที่ทำได้แล้วอ่ะมาสอนเรา
ค่ะ อ
อืมื
ม
เฮ้ยปรึกษาเราปรึกษาได้ฟรีหมดพอเราเข้ามาในออนไลน์แล้ว
อืม
มันก็เลยทำให้เราเฮ้ยนี่แหละมันน่าจะเป็นทางออกของเราแหละมันน่าจะเป็นทางรอดของเราแหละ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวบอกก่อนนะพี่เป้พี่เอกสายของเขาเนี่ยทีมของเขาเนี่ยนะคะเป็น
จ๋า อืม
อือๆๆ
ทีมที่แบบสู้ชีวิตนะเออ
อ๋อ
อืม
ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็สู้จนประสบความสำเร็จทั้งทีมเลยนะ
โอ้โฮ
คือเหมือนกับเห็นคุณเอมี่เนี่ยเป็นแบบอย่างด้วยอะที่ก็ล้มลุกคลุกคลานเป็นหนี้เป็นสินมาแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้
เออ ใช่
นานแค่ไหนครับถึงเห็นผลลัพธ์หลังจากที่ได้
นานแค่ไหนถึงเห็นผลลัพธ์นะคะพอเข้ามาทำนะคะตัวเอมี่เองเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ไม่เป็นออนไลน์เลย
อืม อืม
ค่ะ
เราเริ่มจากศูนย์
อืม
ไม่ได้หนึ่งด้วยนะเราเริ่มจากศูนย์เข้า
ศูนย์
อืม
มาเรียนปุ๊บนะคะไม่ว่าอะไร จะให้ทำอะไรเราก็พยายามเก็บพยายามทำทุกอย่าง
อืม
อืม
ล้มลุกคลุกคลาน แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้คือเราสามารถปรึกษาโค้ช
ค่ะ
อืม
ปรึกษาอาจารย์
อืม
ซึ่งเอมี่มากับอาจารย์สวย
อืม ครับ
นะคะอาจารย์สวย inspire ก็คือมีอะไรจะปรึกษาอาจารย์ตลอดเวลา
อืม
อืม
ข้อเจ๋งของที่นี่คือปรึกษาได้ฟรี
ฟรี
ไม่เสียค่า consult
อืม
ไม่เหมือนตอนเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ๋อ
อืม
ถ้าเราจะไปปรึกษาใครเราต้องเสียค่า consult ถูกไหม
ใช่ๆ
และแค่นั้นไม่พอค่ะที่เนี่ยยังเจ๋งตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียว
อืม
มันไม่เหงา
อืม
ปกติเป็นเจ้าของธุรกิจไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใคร
อืม
แล้วก็ข้อเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่เรามีทีม เรามีระบบการ
อืม
training ให้
ครับ
ค่ะ
เรามีสอนให้ทุกอย่าง
อืม
มันเลยทำให้เราโอประทับใจประทับใจมาก เพราะว่าเราไม่มีfixed cost นี่คือข้อเจ๋ง
อืม
อา
ไม่มีfixed cost เหมือนตอนเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่ ค่าน้ำค่าไฟไม่มี
ไม่มี
<chuckles>
ค่าน้ำค่าไฟ
แล้วต้นทุนของออนไลน์มันคืออะไรคือตัวเราคือความรู้ของเราหรืออะไรคะ
ต้นทุนของอะไรก็คือเขาเรียกว่าใจค่ะ
อ
อื
ใจเราอะ
า
ม
คือเราอะอาจจะไม่มีทุนเลยนะที่จะมาทำเพราะว่าตอนธุรกิจล้มไม่มีทุน
อืม อืม
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งคือใจ
อืม
ใจคุณต้องพร้อมที่จะเรียน คุณอยากสำเร็จหรือเปล่า
อืม
คุณอยากได้หรือเปล่า
อืม
ที่นี่พร้อมสอนที่นี่พร้อมนำ
แสดงว่าต้นทุนไม่ใช่ความสามารถ
ไม่ต้นทุนไม่ใช่ความสามารถต้นทุน
ใช่ไหมครับคือหมายถึงว่าไม่ต้องเป็นคนเก่งมาก่อน
ต้นทุนมันต้องเริ่มจากใจก่อนอา
ไม่ต้องเป็นคนแบบทำธุรกิจที่อะไรยังไงมาก่อนไม่ต้องเป็นคนจบปริญญาตรีปริญญาโทอะไรสูงๆ
ใช่ค่ะขอเป็นแค่ตรงนี้ใจค่ะ
มันคือใจ อืม
คุณ
อืม
ค่ะ
จะเอาหรือเปล่า เพราะว่าใครก็ตามที่ตัดสินใจเข้ามาที่นี่นะคะ
อืม
อืม
ตัดสินใจเข้ามาที่เนี่ยเราสามารถที่จะมาเรียนรู้กับที่นี่ได้
ครับ
อา
ขอเพียงแค่ใจคุณฉันต้องการจะเอาอ่ะเพราะว่าวันนี้เราเสียเวลาเรียนเขาเรียกว่า
นะ อา
เราเสียเวลาเรียนมาทั้งชีวิตเนาะ
ใช่
ค่ะ
กี่ปีนะ16
ๆอา
18 ปี
ใช่
โอ้โฮอะคุณเอมี่นำประสบการณ์มาถ่ายทอดผ่านเป็นคอร์ส
นะครับ ใช่
ใช่ไหมครับ6 เสาหลักในการสร้างเพจนี่คือวิชาที่1
นี่ อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
นี่คือวิชาที่หนึ่งนะคะที่นี่เราเปิดคอร์สนะคะ6 เสาหลักในการสร้างเพจนะคะ
ไหนให้คุณ อธิบายนิดหนึ่งครับอืม
ก็คือใครที่เข้ามาตอนนี้วันนี้เราจะอยู่บนธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
ครับ
สิ่งแรกที่เราต้องมีนั่นก็คือเราจะต้องมีเพจใน
อืม
อืม
การขายสินค้า วันแรกนะคะคอร์สของเรานะคะ วันแรกเราจะได้เรียน 6 เสาหลักในการสร้างเพจสร้างหน้าร้านยังไงให้ดูน่าเชื่อถือ
อื
ให้
อืม
ม
ดูน่าเข้านี่คือข้อเจ๋งของวันแรก
ครับ
ค่ะ
คลาสวันแรกเนาะส่วนคลาสนะคะคลาสต่อมาในวันที่2นะคะเป็นคลาสยิง ad โฆษณาคือการแจกโบรชัวร์บนโลกออนไลน์คือการทำการตลาดบนออนไลน์นั่นแหละ
อืม ครับ
อันนี้คือเรามีหน้าร้านแล้วอะถ้าเราไม่ทำการตลาดคนก็จะไม่รู้จักเนาะ
ใช่
ต่อมาในวันที่3นะคะเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
แบไต๋ออนไลน์ Millionaire Secrets
โอ
อันนี้เขาเรียกว่า
้
อืม
เคล็ดลับวิชารวย
อืม
เนื้อหาวันนี้เป็นเนื้อหาที่แพงที่สุดในคลา
อืม
สที่เราเปิดมาเนาะต่อมานะคะเป็นการตลาดแบบ IG ขายแบบไม่ขายบน IG การตลาดที่คนแบบมีศักยภาพ
อืม
อืม
เราจะทำยังไงทำให้คนเหล่านี้มาเขาเรียกว่ามาซื้อสินค้าจากเรา
อืม
ต่อมานะคะเขาเรียกว่า TikTok Marketing ตอนนี้หลาย ๆคนก็น่าจะเล่นกันแล้วถูกไหมคะ
โอ้โฮ
อืม
ใช่
และเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากนะคะ ตอนนี้เรามีสร้างคนติดตามใน TikTok อะเราจะทำยังไงมีคลาสให้ด้วย และนะคะหลังจากนั้นนะคะ นอกจาก TikTok ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Image Maker เนาะแต่งภาพด้วยมือถือ
อา
ภาพสำคัญไหมคะออนไลน์
สำคัญ
สำคัญมาก
อืม
ฉะนั้นนะคะ ใครที่เข้ามาทำออนไลน์ คลาสนี้โคตรสำคัญในการทำออนไลน์
อืม
อืม
เนาะนะคะ
ค่ะ
และนะคะยังไม่พอเนาะนะคะสำหรับใครที่นะคะสนใจที่เขาเรียกว่าอยากเรียนออนไลน์อยากเริ่มต้นแล้วแหละ อยากเริ่มต้นเหมือนเอมมี่เลย
อืม
ไม่รู้แหละฉันไม่เป็นฉันก็จะเริ่มนะคะ สามารถนะคะทักเข้ามาที่นะคะเบอร์โทร 094 286 8244 นะคะ 094 286 8244 นะคะ หรือทักมาที่ Line Official นะคะ @UR98 นะคะ add มาแล้วทักมาหน่อยนะคะ ขอสติกเกอร์มานิดนึง
เออ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะไม่เจอเราจะไม่เห็นท่านเลย เราจะไม่สามารถติดต่อท่านได้
อืม
ส่งสติกเกอร์มาหรือสามารถใส่เบอร์นะคะ ฝากเบอร์ฝากรายละเอียดของตัวเองมาได้เลยนะคะเราจะได้รีบติดต่อเนาะ
อืม ราคาเท่าไหร่ฮะคอร์สนี้
ราคาเท่าไหร่คอร์สนี้จริง ๆนะคะ 9,800 บาทค่ะ
อืม
เออ เออจังหวะนี้9,800นี้ถึงกับเหงานะ
อืม
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คะคุณเอมี่ขา
เออ
เดี๋ยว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 ก่อนนะคะ พิเศษสำหรับคนที่นะคะอยู่ในรายการ
อืม
People Show ที่ทักมา 100 คนแรกนะคะ ทักมา 100 คนแรกนะคะ
ครับ
รับไปเลย 98 บาทค่ะ
อ
ก็ตัดศูนย์ไปื 2ตัวเออ
ม
ตัดศูนย์ไป 2 ตัว
เหลือ98บาท
เหลือ 98 บาทนะคะ
โอ้
ค่ะ
คลาสนี้เหลือ 98 บาทนะคะ และข้อดีของคลาสนี้นะคะ ข้อดีของที่นี่ก็คือวันนี้ใครก็ตามอาจจะยังไม่มีสินค้า
อืม
ที่นี่เรามีสินค้าเราทำธุรกิจกับบริษัท The Icon Group ค่ะ The Icon Group นะคะนอกจาก
โอ้ ตอนนี้ไปที่ไหนก็เห็น
ใช่ไหมนะ
โอ้โฮ ขึ้นทางด่วนก็เห็นคุณขา
ใช่
ใช่
ป้ายเป้ย
หลาย ๆ คนน่าจะเห็น
โรงหนังยังเห็นเลย
ใช่ค่ะใช่หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วนะคะเพราะว่าเราทำธุรกิจกับบริษัท
เออ
The Icon Group นอกจากนะคะสินค้าดี บริษัทดี ระบบการ training ดีแล้วนะคะ การตลาดค่ะการตลาดเราก็นะคะจัดเต็มเช่นกันนะ
อืม
อืม
คะนะ
อ๋อ
ค่ะ
คะสำหรับคนที่ยังไม่มีสินค้าส่วนใครที่มีอยู่แล้ว สามารถเอาออนไลน์มาต่อยอดได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะทั้งหมดกี่บาทนะคะ6วิชา
อา
6 วิชา 98 บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะสำหรับใครที่นะคะ
อืม
ทักมา 100 ท่านแรกมีพิเศษให้
อุ๊ย
มีพิเศษให้อีก
อืมคืออะไรคะ
มีพิเศษให้อีกนะคะสำหรับ 100 คนแรกที่ทักมาเลยนะ เราจะมีคลาสพิเศษให้ค่ะเป็นคลาสเกี่ยวกับ
ครับ
TikTok Marketing ของท่านอาจารย์ของเรา
อืม
ฉลองยอด follower มากกว่า 600,000 คน
อ
เรียนฟื
อืม
ม
รีๆ ไปเลยช่วงสงกรานต์นะคะช่วง13
ครับ
14 15 ใน
ค่ะ
Facebook กลุ่มปิดนะคะรีบทักมาไ
อืม
อย่าลืมอย่าลืมนะคะ
ด้เลยนะคะ
add ไลน์มาได้เลยนะคะ @ur98 นั่นเองนะคะรับรองเนาะเห็นผลกันแน่นอน
ใช่ โอเค นะครับหรือสแกน
ค่ะ
QR Code นะครับทักแชทแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ไปด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณเอมี่ครับผมนะให้เกียรติกับ
ค่ะ โอเค
The People Show ของเรานะ
ค่
ขอบพระคุณ
โอเค
ครับ
คร
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ก่อนจาก
ค่ะ
ครับ
กันวันนี้เราอวยพรเรื่องสงกรานต์นิดนึงจะเดินทางกลับต่างจังหวัดยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็เมาไม่ขับนะคะใส่แมสด้วยนะ
อา อืมวันนี้เราทั้งหมดลาเลยนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ